คล บุญทานบารมีกุศล บุญทานบารมีกุศล ที่ได้สร้างไว้ อุทิศให้ คุณบิดรมารดา คุณครูอาจารย์ อุทิศให้ หลวงพ่อขวัญเมือง หลวงพ่อแม่ หลวงพ่อกายสิทธิ์ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่เปลี่ยน ครูบาอาจารย์ พระไวยทัศน์ ปาโนกประจุ ปาตอ เจ้าของที่ ในสถานที่นี้ ในวัดเจริญสุขาราม
นะ ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ อ่า นะครับใครจะร่วม กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเอาปัจจัยใส่บาตรได้เลยนะครับ นะเอาปัจจัยใส่บาตรได้เลย ชายก็แจกกันนะ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็พรมตามบ้านเรือนที่เราอยู่นะเพื่อเป็นสิริมงคล ไม่ต้องแยกกันนะเข้าแถวนะครับ ไม่ต้องลุกมาจะไม่ต้องลุกมานะครับนั่งคงที่ก่อน นะเอาใส่ได้เลยนะครับใครจะร่วมกับหลวงพ่อนะครับปัจจัยใส่บาตรได้เลย แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ แล้วก็ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับนะครับไปทานอาหารก่อนนะที่โรงทานของเรา นะครับและผู้ที่เดินทางกลับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ นะรุ่นที่หลวงพ่อแจกนะครับรุ่นนี้นะครับเราไม่มีการทำซ้ำอีกแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ นะไม่ต้องแซงครับได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน นะ นะ นะเอารับได้เลยนะครับรับวัตถุมงคลได้เลย นะครับ เข้ามาร่วมเข้ามาเลย นะ นะครับลงตัวบันไดนะครับลงตัวบันได นะได้แล้วลุกเลย อย่าลืมนะครับใครที่หิวข้าวแล้วไปทานที่โรงทานได้ ยืนได้เลยนะครับยืนได้เลยดีกว่าเพื่อว่องไวนะเออยืนเลยยืนเลย ยืนเลยยืนเลยนะ เออยืนได้เลยอนุญาตยืนนะครับ เออ นะเออยืนได้เลยนะครับไม่สะดวกไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่งนะอนุญาต นะครับพานครูนะครับเราก็เอาไปไว้ที่ว่าใต้หิ้งพระนะครับอย่าให้ถึงก้นหิ้งพระนะเออเรามีบางที
เพราะว่าพรุ่งนี้เลขเด็ด
ใครไม่เข้าใจอะไรนะครับสามารถโทรติดต่อทางวัดได้นะครับ
นึกว่าให้เลขเด็ด
พี่ได้ยังมีเบอร์โทรไหมได้แล้วนะ มีนะ นัดไปมีเบอร์โทรไหมไม่มีไม่มี มีเปล่า ไม่มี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  ใส่ใส่บาตรเลยครับใส่บาตรเลย นะเออใส่เลย นะครับไม่ต้องนั่งนะครับไม่ต้องนั่งนะเออนะครับ ขอแถวเดียวนะมันจะได้ไวนะมันจะได้ไวนะเอาเลยเลยครับเลยครับนะเดินเข้าไปเลยเอาสองคนสองเส้นหลวงพ่อ อ่าแม่เส้นลูกเส้นหนึ่ง เออเพื่อเป็นสิริมงคลนะ เออใครจะร่วมกับพระเดชคุณพ่อในการสร้างหอฉันหอสกลที่เราเห็นอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะยังขาดหลายอย่าง
บ้าน ไหนแม่หนูล่ะ
นะครับไม่ต้องนั่งนะครับไม่ต้องนั่งนะเออนะครับ ขอแถวเดียวนะมันจะได้ไวนะมันจะได้ไวนะเอาเลยเลยครับเลยครับนะเดินเข้าไปเลยเอาสองคนสองเส้นหลวงพ่อ อ่าแม่เส้นลูกเส้นหนึ่ง เออเพื่อเป็นสิริมงคลนะ เออใครจะร่วมกับพระเดชคุณพ่อในการสร้างหอฉันหอสกลที่เราเห็นอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะยังขาดหลายอย่าง